ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ วันนี้ไปที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อุทยานแห่งชาติผาแต้มที่นั่นนอกจากจะเป็นแหล่งหาเลี้ยงชีพของคนที่นั่นแล้วนะคะ ยังเป็นเหมือนห้องเรียนของกลุ่มเด็กไทยฮิมโขง ที่ไปเรียนรู้วิถีการหากินรวมถึงธรรมชาติตามฤดูกาลโดยคนในชุมชนได้ร่วมกันถ่ายทอดความรู้ ติดตามจากรายงานของคุณคำปิ่น อักษรนักข่าวพลเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่เห็ดกำลังออก แล้วก็ลำห้วยมีปลามีปูให้เด็กน้อยได้ไปเรียนรู้ กลุ่มเยาวชนเด็กไทฮิมโขงได้มีห้องเรียนธรรมชาติที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี นี่เป็นครั้งที่สองที่พวกเขาได้ออกไปเรียนรู้การหาอยู่หากินและการใช้ชีวิตในป่าร่วมกับคนในชุมชน แต่ละคนจะห่อเพียงข้าวเหนียวออกจากเฮือน ส่วนอาหารกลางเว็นเด็กน้อยจะพากันซอยหาเห็ดหาหน่อไม้จากป่ามาเฮ็ดกินร่วมกัน ซึ่งเทื่อนี้ถือว่าเด็กน้อยมีความตื่นเต้นมากเพราะว่าได้หาปูหิน ซึ่งเป็นเทื่อแรกของพวกเขาที่ได้เรียนรู้วิธีการจับปู เขาเอิ้นปูหยังครับ
ดูตาม
เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่
ไอ้ ไปปี
บัดนี้เขาจะล่อมันจังไดออกมา มันจะออกมากินนี่บ่
ครับ มันออกมากินเองครับ มันได้กินข้าวครับ
เฮาถ่าเบิ่งเลยบ่หรือว่าใส่ไว้จังไปเบิ่ง
ใส่ไว้จะไปเบิ่งอะไรครับบ่บอกก็ท้าเอาก็ได้ครับ
ใช้เวลาโดนปานใด
ประมาณ3-4 นาทีครับ
แม่ไล่พันธลังสีมื้อนี้อาสามาถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆได้สังเกตวิธีการหาเห็ด วิธีการกินเห็ด เห็ดใดมีพิษ เห็ดใดบ่มีพิษ รวมถึงได้สร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาป่ารวมกัน การเรียนรู้ธรรมชาติในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กๆ เพราะว่าครอบครัวของพวกเขายังคงต้องอาศัยผืนป่าแห่งนี้หากิน และเก็บของป่าขายหาเลี้ยงครอบครัวในต่อไป
แตกต่างคือว่ามันเป็นของจริงเฮ็ดจริงกินทำจริง เรื่องของเรียนเป็นใจทฤษฎีมันก็คือ เรียนบ่เขามันก็บ่คือของจริง หนึ่งไปหากระปูให้ไผมีซี่สอนหากระปูเอากงไก่ไปเสียเบ็ดต่อกระปูสองแล้วก็ไปหาหน่อเฮ็ดสามหาหน่อไม้แล้วก็ทำ กินข้าวร่วมกัน ส่วนหนึ่งเขาสอบเรียนน้ำเขาก็เรียนเขาคุกคีกับน้ำหัวน้ำหยังก็ฟังใจว่าเขามีพื้นฐานของเขาอยู่แล้ว
ประสบการณ์นอกห้องเรียนอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆที่สำคัญ อย่างยิ่งต่อชีวิตของเด็กน้อยเหล่านี้เพราะว่าหลายคนยังบ่ทันได้มีสถานะทางทะเบียนซึ่งบ่ฮู้อนาคตว่าข้างหน้าสิเป็นจั่งใดการสร้างประสบการณ์และจิตสำนึกที่ได้สัมผัสและเรียนรู้กับถิ่นฐานบ้านเกิดเจ้าของอยู่อย่างสม่ำเสมอเพื่อที่พวกเขาจะได้อยู่รอดและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีสำนึกร่วมและกลับมาเป็นคนดูแลบ้านเจ้าของได้ในอนาคต คำปิ่น อักษรนักข่าวพลเมืองรายงาน